สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยาย่าศิลาค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่เกาะสมุยกันนะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมคาเฟ่ที่อยู่บนเขาค่ะ ที่เราสามารถจะชมวิวภูเขาและทะเลได้ถึง 360 องศาเลยนะคะ ที่นี่ก็คือ The Roof Cafe ค่ะ
นี้เราจะขึ้นไปที่ คาเฟ่อยู่บนเขานะจ๊ะ ต้องนั่งรถ วิวทะเลแบบ 360 องศาเลยนะจ๊ะ ตามไปดูด้วยกันเนอะ มากันกี่คนเนี่ย 13 คน
เนื่องจากร้าน The Roof ตั้งอยู่บนภูเขา ทางขึ้นก็จะค่อนข้างสูงและหวาดเสียวหน่อยค่ะ ถ้าใครไม่อยากขับรถขึ้นมาเอง จะมีรถโฟร์วีลบริการพาเราขึ้นไปนะคะ ค่ารถก็คนละ 50 บาทค่ะ
มาแล้วก็ต้องมาให้ทั่วเนาะ
ดูทางนะคะ ก็จะค่อนข้างผจญภัยหน่อยค่ะ แต่ถ้าคนที่ชอบผจญภัยก็แค่ขึ้นมาบนเขาก็สนุกมากแล้วค่ะ เพื่อนๆที่ไม่ได้เดินทางมาร่วมกับเราในทริปนี้ ก็มานั่งรถขึ้นเขาและชมบรรยากาศไปพร้อมๆกับเรานะคะ สนุกมากจริงๆค่ะ
โอ้โห ใครไม่ดูไม่ได้นะงานเนี้ยอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตถ่ายเนี่ย ไปดูแล้วต้องกดติดตามด้วยนะเนี่ย เสี่ยงชีวิตมากเลยนะ โอ้ นี่เหรอ นี่คืออะไร โอ้ย โอ้ย นะ เดี๋ยวไปตัดเอา โอ้ย ไม่ถึงอีกเหรอ ไม่พังนะจ๊ะ ขอถีบเนี่ย โอ้ย เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกมากเลยค่ะ แค่นั่งรถก็สนุกแล้วเนาะ มานี่สนุกมากเลย ดู ดูวิวดูวิว ดูนะดูข้างล่างนู่นน่ะสวยมาก เนี่ยดูเด็ยังไม่ถึงยังสวยอย่างนี้เลย ขนาดนี้เลย เกาะอย่างเดียว ต้องเกาะแบบว่า
โอ้ นี่เห็นวิวกันไหม
เฮ้ย มีทั้งขึ้นทั้งลง มีทั้งขึ้นทั้งลง คนขึ้นมาเยอะๆเลยได้ น้ำหนัก
เย้ ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วค่ะ The Roof สมุย คาเฟ่บนยอดเขา ที่นี่ก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการนะคะ มีเพลงให้ฟังชิลๆด้วยค่ะ แล้วก็มีวิวภูเขาและทะเลที่สวยงามมากๆเลย ถ้าใครมาเที่ยวเกาะสมุยนะคะ ที่นี่จะเป็นจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ สวยงามมากจริงๆค่ะ นี่ดูวิวกัน สุดยอดเลย นี่อยู่บนยอดเขานะคะ ดูค่ะ ตรงนี้ก็เป็นตะข่ายนะคะ ที่ทางร้านได้ทำยื่นออกมาเพื่อให้ลูกค้าได้โพสท่าสวยๆ ถ่ายกับวิวงามๆค่ะ บรรยากาศ โอ้ย งามมากเลยดูน้ำแตงโม ขอซูมน้ำแตงโมหน่อย โอ้โห สุดยอดเลย
พี่อ้อยเขาบอกตรงนี้เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดของสมุย
อ๋อ
พอดีวันนี้ฟ้าปิด
อ๋อ
พี่อ้อย
เราก็เลยไม่ได้เห็นเนาะ
ฟ้าปิด
นี้เราก็ลงมาจาก The Roof Cafe แล้วนะคะ ก็เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยมากๆเลย ใครมีโอกาสมาเที่ยวที่สมุยก็
45 55
เชิญชวนขึ้นไปเที่ยวกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
และตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับที่พักกันแล้วค่ะ ก่อนกลับเราก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศบนเกาะสมุยยามโพล้เพล้กันนะคะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและสวยงามมากเลยค่ะ ทำให้รู้สึกมีความสุขมากๆเลย
ได้กล้องที่ดีด้วย
และคลิปนี้ก็จะต้องขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความสุขความสนุกกันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และขอเพื่อนๆช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องยาย่าศิลาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย